ทุกคนคุยเรื่องละครค่ะทุกคน เอ่ม
Someone in Sydney said it's one thirty-seven a m
ว่า
Go to bed. Good night. Okay, no คุยเรื่องละครเอ่อก็วันวันศุกร์ครับทุกคนครับ เจอกันใหม่ครับ อี พี แปด
ไม่ทันแล้ว เอาวันที่ยี่สิบแปดก่อนละกันค่ะทุกคน
วันที่ยี่สิบแปดเราจะไป Flex Talk
อ๋อมีมีคนถามด้วยว่าทำไมวันนั้นหนูผูกเสียงแหบที่ติดเข็มกลัด <gasps> มีคนสังเกตด้วย
ก็พี่ลงในคลิปไง
ก็วันนั้นนะคะ
ผมว่าถ้าพี่ไม่ได้ลงอะไม่มีใครรู้หรอก
รู้เทศเสียงมัน <laughs> เสียงมันแตกมากเลยอะ
อ๋อเหรอ วันนั้น
หยุดได้ดูปะ
yeah ดูดูคลิปแต่คือคืนนั้นผมหลับโอ้โหแบบ
เราไม่รู้สึกหรอ อ่า
ง่วงมาก
ก็วันนั้นนะคะเป็นวันที่อุ้มเพิ่งหายจากโควิดค่ะทุกคนในตอนนั้นแล้วแบบเสียงมันเสียงมันยังไม่ดีขึ้น <laughs> แต่ว่าเราต้องทำงานที่เรารักกันแล้วค่ะก็เลยเป็นเหตุว่าซีนในในบาร์วันนั้นหนูพุกเสียงหายไปนะคะแต่เป็นแค่ฉากเดียวเพราะว่าตอนวันนั้นอุ้มได้ถ่ายฉากเดียวเหมือนแบบเขาก็ช่วยว่าเอองั้นงั้นมาถ่ายฉากเดียวไปก่อน
อืม